คลิปนี้มาส่องอาชีพ Assassin กันหน่อยดีกว่านะครับว่าเขาเล่นสายไหนกันบ้าง ภาพรวมการเล่นต่างๆจะออกมาเป็นยังไงสำหรับเซิร์ฟจีนที่เปิดมานานแล้วนะครับก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับและขอฝากร้าน YADA Game Center ไว้ด้วยนะครับร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยเพราะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สามารถเติมผ่าน Line แอดหรือแฟนเพจ Facebook ก็ได้บริการดีมากๆลิงก์อยู่ด้านล่างเลย เดี๋ยวเรามาดูของของ Assassin กันเลยละกันนะครับเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการใช้ของนะครับพวกอาวุธก็จะเน้นไปทางสายกาตาซะหมดเลย เพราะหนึ่งเลยนะครับกาตาเนี่ยมันจะสามารถฟาร์มได้ง่ายนะครับตีโดนแน่นอนเจาะเกราะ 100%ด้วยแล้วก็กาตาเนี่ยมันจะได้ค่า critical คูณ 2 มันจะ damage คริง่ายนะครับเขาก็เลยจะนิยมไปเล่นกาตากันเยอะ แต่เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกเรื่องของคอนเทนต์ PVP อีกทีละกันนะครับการ์ดก็จะเน้นเป็นตัวบาโฟเนาะมันก็จะเอามาอุดจุดบอดของตัว Assassin ที่สามารถตีได้แค่ทีละตัวนะครับแล้วก็พวกเอฟเฟกต่างๆ อย่างเช่นการตี auto Sonic เนี่ยเอฟเฟกจากการ์ดบาโฟมันก็ทำให้ Sonic ออกโดนหลายตัวด้วยนะครับก็จะเป็นการ์ดวัวเนาะอันนี้ก็จะเอามาล่าบอสปกติทั่วไป แล้วก็ combo กับตัวมีด Sandstorm ได้ด้วยนะครับโล่ก็จะมี 2 แบบถ้าเป็นสายคีเนี่ยก็จะใส่เป็นโล่ wing นะครับทุกๆ 10 ฟรีก็จะได้ ATK เพิ่มขึ้นด้วยและอัพขั้นก็ได้เพิ่มขึ้นไปอีกได้ ATK เปอร์เซ็นต์ได้ค่าคีต่างๆนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นพวกสายมีดก็จะต้องใส่พวกเจาะเกราะนะครับอย่างเช่นตัวโรซ่าให้เจาะเกราะกับ ATK ตอนที่บวก8กับบวก12นะครับการ์ดก็จะเป็นการ์ดตีบอสการ์ดแจกนะครับแล้วก็มีที่ใส่แบบเคลือบพิษใหม่ไม่ต้องเสียขวดพิษด้วยนะครับส่วนเสื้อเนี่ยจะใส่ Ninja Suit เยอะกว่าตัว Thief Coat นะครับแต่ถ้าเป็น Academy ก็จะเป็นพวกสายคีนะครับด้วยความที่ตัว Ninja Suit นะครับมันจะได้เป็น damage โจมตีระยะใกล้ด้วย แล้วก็ได้ cri damage ด้วยนะครับมันจะสามารถเอามาเล่นได้ทั้ง 2 สายทั้งมีดทั้งกาต้าเลย ส่วนตัว Thief Coat เนี่ยมันจะมี combo ในเรื่องของการใส่ Holy Dagger ด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมีดเนี่ยจะใส่เป็น Sandstorm กันหมดนะครับเพราะว่า Ignore Defense ที่ได้จาก Thief Coat เนี่ยมันก็แค่ประมาณ 5%เท่านั้นเอง แต่ว่ามีด Sandstorm ดาหรือว่า Desert Storm เนี่ยมันจะได้เจาะเกราะเพิ่มเติม 1%จากการตีบวกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราตีบวก 10 อย่างเงี้ยก็ได้ 10% 15 ก็ 15%ได้เปอร์เซ็นต์ตีขนาดต่างๆกับตัว damage ของ Sonic Bow ด้วยยังไงใส่อันนี้ก็คุ้มกว่านะครับเขาก็เลยจะไปเน้นใส่ในเรื่องของ Ninja Suit เอามี DP damage นะครับการ์ดก็จะเป็นการ์ดตีบอลแล้วก็มีมูหนักดาเอาเจาะเกราะด้วยนะครับส่วนผ้าคลุมก็จะใส่เป็นผ้าคลุมเจาะเกราะหรือไม่งั้นก็จะใส่เป็นตัวเสื้อกล้ามนะครับหรือว่าเป็นตัวผ้าคลุมคีก็ได้นะครับของ Academy มันจะได้ cri damage ค่อนข้างเยอะนะครับการ์ดก็จะเป็นการ์ดแจกอีกเหมือนเดิม แล้วก็จะมีตัวการ์ดนี้ที่เพิ่ม damage ของ Cross Impact นะครับสำหรับคนที่จะเล่น Cross Impact นะแล้วก็สายคีที่เห็นจะมีใส่ก็เป็นตัวนี้นะครับเป็นเฮกันดาวทุกๆ1คีได้ cri damage เพิ่มเติมนะครับรองเท้าก็สายคีนะอย่างที่บอกคือกาต้ามันใช้เยอะนะครับแล้วก็จะมีถ้าเกิดไม่ Academy ก็จะเป็นหมายายนะครับส่วนการ์ดที่นิยมใช้จะเป็นการ์ดตัว Trace Card อันนี้นะครับเป็นการ์ด craft นะแล้วก็เอฟเฟกคือเวลาที่ Assassin ใส่เนี่ยเราจะตีตัวที่ติดพิษได้แรงขึ้น 10%นะครับแล้วก็จะมีโอกาส 5%ในการ stun เป้าหมาย 3 วินาทีด้วย โอกาส stun ก็ไม่ค่อยเยอะแต่มันก็มีส่วนช่วยในการทำ stun ได้ แล้วก็ damage ที่ทำได้กับเป้าหมายที่ติดพิษเพิ่มขึ้นอันนี้จะเป็น Final Damage ด้วยนะครับประดับก็จะมีป่าปลายเป็น Fairy เป็นชิโนบิเอามา combo กับตัวนินจาสูตรการ์ดก็จะเป็นโยกเยกนะอันนี้ก็จะเป็นของดีสำหรับสายตีธรรมดาอยู่แล้วนะครับแล้วก็หมีดาวอันนี้ไปได้ทุกอาชีพย้ายได้ทุกสายหรือจะเป็นตัวโคบอลนะครับที่ให้ strength กับค่าคีค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูตัวละครกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าพวกของสวมใส่เนี่ยเราก็อาจจะผสมผสานกันไม่ค่อยเห็นภาพมากนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ GVG เนาะแล้วก็เล่นเป็นสายกาตานะครับเขาก็จะใช้ตัว agent กาตาดาวหมดเลยนะครับจะเป็นส่วนน้อยที่จะใช้เป็นกาตาตัวอื่นได้ crit damage 30% ตีบวก 1 จะได้ crit damage เพิ่มขึ้น 1% นะครับถ้าบวก 15 ก็ได้ 15% เวลาตีคีมีโอกาสที่จะได้ buff เพิ่ม crit damage อีก 10%ด้วยบวก 5 จะทำ damage กับเป้าหมายที่ติดพิษได้แรงขึ้น 20% บวก 10 ได้ crit damage 10%นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้าง buff เมื่อกี้เพิ่มขึ้นอีก 3%ด้วยบวก 15 ได้ตีใกล้ 8% นะครับออฟก็จะเป็นตัว crit damage 20% การ์ดจะใส่เป็นตัวฟิโอนี่ดาวแล้วก็เป็นโลต้าไซโลดาวนะครับคนนี้ก็จะเล่นเป็นสายตีธรรมดา critical ปกติเลยแต่ว่าจะไม่ได้ใส่บาโฟนะครับใส่เป็นตัวฟิโอนี่แทนไม่แน่ใจว่าจะเอามาเพื่อให้ Sonic Bow โดนหรือว่าแบบมี skill อื่นอย่างเช่น คอริปเปอร์สแลชเชอร์ในการใช้งานด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่หลักๆน่าจะเป็นการตีให้เป้าหมายเดี่ยว stun แล้วก็ไล่กระทืบนะครับเป็น combo พื้นฐานของสายตีคีนะครับโล่ก็เป็นโล่วิ่งอย่างที่บอกเนาะออฟก็เป็น penetration นะครับแล้วก็การ์ดใส่การ์ดมาน้ำเสื้อก็นินจาสูตรแน่นอนเพราะว่าเป็นสายคีนะครับแล้วก็จะออฟแมวเป็นเพิ่ม crit damage นะครับใส่คู่กับตัวประดับชิโนบิอันนี้นะครับตีใกล้ 10%นะแล้วก็การ์ดจะใส่เป็นโฮลองดาวเสื้อจะใส่เป็นกบแดงนะเมื่อกี้ที่เห็นนะครับก็จะกันคน 30% นะครับตัวมัฟก็จะเป็นเสื้อกล้ามนะครับแล้วก็ออฟแมวจะมีฟรีกับตัวกัน fear ด้วยส่วนการ์ดจะเป็นเฮียกันดาวนะครับรองเท้าก็หมายายนะครับจะออฟแมวเป็นการสถานะซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ stun กับกัน freeze รองเท้าคนนี้เขาจะใส่เป็นเอ็ดก้าดาวเลยนะครับประดับอีกข้างนึงอันนี้แค่บวก 6 อาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์เรื่องของ penetration นะครับแต่อาจจะแบบออฟแมวมันดีมั้งก็เลยใช้ไปเรื่อยๆมั้งครับแล้วก็ใส่เป็นหมีดาวนะครับส่วนหัวใส่หมวก alligator ออฟแมวเป็นเพิ่ม damage ตีธรรมดานะครับแล้วก็การ์ดใส่เป็นตัว Nightmare นะครับเพิ่ม AG 1แล้วก็กัน sleep กันเอาไว้เจอคนที่ใส่ตัวการ์ดนางเงือกนะครับอันนี้ออฟแมวจ่อก่อนะครับแล้วก็ตีคน 10%ระยะโจมตีเพิ่มขึ้น 30%ไม่แน่ใจว่าตีใกล้มีผลด้วยหรือเปล่านะครับปากหอยอันนี้จะบวก damage ในการตีธรรมดาแล้วก็ออฟแมวบวกตีธรรมดาเพิ่มอีกนะครับหลังก็จะได้เป็นหลังฟรีนะก็ combo กับตัวอาชีพตัวเองที่มี skill passive เพิ่มฟรีเปอร์เซ็นต์ด้วยได้การคีร้อยด้วยนะครับเอาไว้แบบถ้าเจอ snipe เจอ knight คีอย่างเงี้ยก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนหางเป็นหางมังกรนะครับกัน skill damage แล้วก็กันเวทแล้วก็จะสามารถบินได้นะครับพอบินปุ๊บก็จะไม่ค่อยโดนพวก skill trap ต่างๆด้วยส่วนใหญ่คนที่เล่นเป็นกาต้าก็จะของประมาณนี้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีประดับเนี่ยบังคับว่าจะต้องเป็นชิโนบิข้างหนึ่งแต่อีกข้างหนึ่งเป็นอะไรก็ได้นะครับอย่างคนนี้ก็ใส่ fairy นะแต่ว่าการ์ดก็จะมีแบบบาโฟด้วยนะครับแล้วก็คนนี้จะใส่เป็นตัวบอสมินิที่ได้ตีใกล้ 10%นะคนนี้ก็จะเป็นโลต้าไซโลดาวคู่กับบาโฟนะครับมันก็จะไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่เพราะยังไงกาต้ามันตีคนเนี่ยมันเข้า 100% การ์ดเดย์ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับก็จะเน้นเป็น2ใบนี้นะครับที่เห็นแบบเยอะมากๆก็จะเป็นโลต้าไซโลดาวแล้วก็ตัวบาโฟ ที่แหลมๆมาก็อาจจะเป็นตัวฟิโอนี่นะครับ แต่ combo เซตนี้ดูจะค่อนข้างอร่อยใน Guild War นะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้ของ PVP เนี่ยจะเห็นสายมีดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งใน Guild War ทั้งใน Arena หรือว่า 66 เลย อย่างเช่นคนเนี้ยจาก Arena นะครับจะเล่นเป็นสายมีด Desert Storm บวก 15 นะครับ สิ่งที่มันเพิ่มเข้ามานะครับก็คือในเรื่องของค่า Ignore Defense ที่มันจะขึ้นตามบวกอย่างที่บอกไป สายมีดเลยน่าจะมาเก่งตอนที่มีของม่วงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ของฟ้าธรรมดาไม่มี Ignore Defense เพิ่มเติมเนี่ยอาจจะหาเจาะเกราะยากขึ้นอีกนิดนึงทำให้มันอาจจะ damage ไม่ค่อยแรงมากนะครับ แล้วก็สำคัญคือบวก 15 มันจะไปเพิ่มตัว skill multiplier ของ Sonic Bow อีก 100%อย่างเช่นถ้าเกิดเวล 10 600%เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 700%นะครับ มันก็จะมาส่งผลกับตัว CIP นะครับที่ก็ say ว่า Sonic Bow มันเพิ่มขึ้น 200%เพราะว่าอันนี้มันจะคิด damage Sonic Bow คูณ 2 นะครับออฟแมวตีใกล้นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นตัวฟิโอนี่ดาวใบนี้ก็ค่อนข้างบังคับที่จะต้องใส่ 1 ใบนะครับ เพราะว่าสายมีดเนี่ย skill ต่างๆ จะเป็นเลขขาวไม่ได้เป็น critical ทำให้ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขาเล่นสายฟรีมามันจะ skill ไม่โดนตีไม่โดนนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเขาเลือกใส่เป็นไฮดรานะ แน่นอนว่าโล่ต้องเป็นโลซ่านะครับออฟแมวก็จะเป็นตัว penetration ส่วนการ์ดเขาใส่กบแดงดาวนะครับนินจาสูตรบวก15ออฟแมว ignore defense นะครับได้ใช้งานแล้วก็ใส่มูลดักดาวเพิ่ม ignore defense เพิ่มเติม การ์ดผ้าคลุมใส่เป็นตัวที่เพิ่ม damage ของ Cross Impact นะครับเพราะว่าเล่นสายมีดนะ แล้วก็ใส่ผ้าคลุมอลิสเอาเจาะเกราะนะครับรองเท้าใส่ rune boot ไปได้ทุกที่ แล้วก็ใส่เป็นการ์ดมังกรใหญ่นะครับเพิ่มเลือด 10%แต่คนนี้ก็จะมีแมวดำบวก 15 นะครับได้ pen เพิ่มอีก 3%แล้วก็ออฟแมวตีใกล้ 10%อันนี้จะใส่เป็นตัวเวทดาวนะครับเอามา combo กับในเรื่องของ skill Sonic Bow ที่สามารถทำให้ติด stun ได้ แล้วก็ติดได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ใส่เป็นโฮลองดาวเอาไว้ขุดแล้วก็ได้เลือด 1,000 ด้วยนะครับในประดับอีกข้างหนึ่งส่วนหัวก็ใส่เป็นตัวยูนิคอร์นนะครับแล้วก็การ์ดออกฮีโร่อันนี้จะได้ skill damage 5%วิ่งเร็ว 5%แล้วก็ถ้าเกิดเลือดเรามากกว่า 50%น่ะเราจะได้ skill damage เพิ่มอีก 3 เป็น 8%นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลือดน้อยกว่า 50%เราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับหน้ากรอบบินนะครับกันคนสูงถึง 30%แล้วก็ออฟแมวเป็น Ignore Defense ปาก Penetration นะครับมีโอกาส 100%ในการทำให้เป้าหมายติด force ด้วยออฟแมวก็จะมีห้อยฮิตเอาไว้ด้วยนะครับแต่สำคัญที่สุดของสายมีดน่าจะเป็นตัวหลังนาฬิกาอันนี้นะครับได้ strength 5 ตีคนแรงขึ้น 5%แล้วก็เวลาใส่กาตาได้ ATK เพิ่มขึ้น 4%แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้ใช้นะครับมันจะไม่ได้ใช้ตรงอันนี้ตรงที่ตีบวก1เนี่ยเราจะได้ damage ของ Sonic Bow เพิ่มขึ้น 1%นะครับอย่างคนนี้บวก 10เนี่ยก็ได้ damage Sonic Bow เพิ่มขึ้น 10%ซึ่งอันนี้จะเพิ่มความแรง skill โดยตรงเลย แล้วก็หลังเป็นหลังมังกรถ้าเกิดว่าเลือดของฝั่งตรงข้ามมากกว่า 50%เพิ่ม Final Damage 5%นะครับอันนี้ดีมากเลย สายมีดเนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของ skill Cross Impact นะครับแล้วก็เราจะทำตัว damage ของ Sonic Bow เยอะๆ skill นี้มันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัว Dark Illusion ที่เวลาเราพุ่งเข้าไปเนี่ยมันจะมีโอกาสออกเป็นตัว skill Cross Impact ให้ด้วยนะครับถ้าสมมติพุ่งเข้าไปติด Cross Impact แล้วก็กด Cross Impact ซ้ำอีกทีหนึ่งอ่ะก็เท่ากับว่า skill ออก 2 เม็ดนะครับแล้วก็จะมี skill Deepen Wound ด้วยนะครับเวลาพุ่งเข้าไปตีเนี่ยไม่ว่าจะตีคีหรือว่าตีติดเบิ้ลก็จะมีโอกาสในการลบ buff ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสายมีดเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการตีธรรมดาเป็นหลักในการรีด damage ใน PVP เพราะว่าสายตีธรรมดาเนี่ยมันแก้ง่ายนะครับโดนการ์ดกลางโดนอะไรมันก็ freeze แล้ว แต่เราอาจจะตีเพื่อลบ buff ฝั่งตรงข้ามให้เขาถึกน้อยลง จะคีหรือว่าจะเบิ้ลก็ได้หมดเลยนะครับสายมีดก็เลยแบบใส่ตัวนินจาสูตรมี luck ได้คีเพิ่มมาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับเพราะจุดประสงค์ก็คือการลบ buff เท่านั้นแหละแล้วก็ใช้พวก Cross Impact หรือว่า Sonic Bow ในการฆ่าเอานะครับแล้วก็มี Weapon Blocking ที่เวลาบล็อกสำเร็จเนี่ยจะมีโอกาสปล่อยตัว Cross Impact จาก rune ด้วยนะครับแต่มันก็จะบล็อก damage ระยะใกล้เอาไว้เจอพวก Knight ดาบนะครับส่วนเรื่องการวางบ่อพิษก็ทั้งมีดทั้งกาต้ามันเล่นได้ทั้งคู่นะครับเป็น skill หลักเลยใช้ทั้งคู่ทั้ง 2 สาย เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ยกมาในการพูดถึงมากเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น skill common ที่ต้องกดอยู่แล้วอะเนาะสำคัญก็คือแอดเนี่ยมันจะมีในเรื่องของตีและลบ buff ฝั่งตรงข้ามด้วย ส่วนตัวก็เลยรู้สึกอยากจะเล่นแอดสายมีดเหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้ง rune ก็น่าจะต้องอัพเยอะเพราะว่าใช้กันหลาย skill ของก็ต้องตีบวกเยอะนะครับแล้วก็ต้องรอเป็น Sandstorm ดาวมาด้วย รวมถึงถ้าเป็นแอดมีดก็ค่าฮิตก็ต้องเยอะด้วยไม่งั้นก็ตีไม่โดนนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพ Assassin เดี๋ยวอาชีพอื่นๆจะทยอยตามมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยละกัน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนบ๊ายบาย